สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ได้มาม่าด้วยพี่น้อง มาม่า มีไข่ มีเต้าหู้ มีน่องไก่ มีหม่าล่าอีก เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มา มาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินมาม่ายามแลง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง มาม่าเผ็ดเด้อพี่น้อง อ๋อ มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ด มา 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 แซ่บๆ นำกัน อื้อหือ โคตรแซ่บเลยพี่น้อง ป๊า มีเต้าหู้ไหมพี่น้อง เต้าหู้ อื้อหือ มีไข่พร้อมสองลูก เอาคำใหญ่เลยพี่น้อง กินมาม่ายามค่ำเลยพี่น้อง ยามแลง อื้อหือ หม่าล่าพี่น้อง อื้อหือ ดังกึบเลย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ คำใหญ่เลยพี่น้อง อื้อหือ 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 เผ็ดกับเผ็ดปะทะกันเลย เผ็ด เต็มปากเลย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง อันนี้ประมาณ 4 โมงแลงพี่น้อง แดดแฮงคือเก่า เหลือข้างหลัง มาล่านี่แซ่บไปเลย มาล่าใส่สาหร่าย เต้าหู้ อื้อหือ ทำตาสวดพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ มาบอกโคตรสุดยอดพี่น้อง เต้าหู้ อื้อหือ แซ่บมาก ลูกชิ้น อื้อหือ อื้อหือ มาม่านี่บ่เกินห้าคำเบิดแล้ว มันคำใหญ่ๆ พี่น้อง คำตาสวด อื้อหือ อื้อหือ สาหร่าย แซ่บหลาย ครับ อื้อหือ ลองน้ำไหม พอละ อิ่มแล้ว เผ็ด อื้อหือ แซ่บหลาย แมงวัน บ่เผ็ด มาม่าเผ็ดแต่บ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้อง จะกินแบบเผ็ดๆ เอาแบบของอินโดนีเซียนะ โคตรเผ็ดเลย อันนี้เป็นเกาหลี มา ไข่ ไปซื้อน้ำเด้อ โอเคพี่น้อง ขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เบิดเกลี้ยงแล้วมาม่า เหลือแต่ไก่ ไก่อบทีนี้ โอเคพี่น้อง จะขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ